รินเดเระจัง ชิโฮะแช่น้ำแบบนี้ก็อุ่นดีจังเลยเนาะ นั่นน่ะสิ อุ่นมากเลยแฮะ อ๋อฉันชอบจังเลย ชิโฮะ มีอะไรจะบอกแหละ โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มิโฮะโอ๊ยทำอะไรน่ะ เอ้ยมิโฮะเฮ้ ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย ขนาดนี้เราไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ มาสิมาสิกำลังศึกษาการหูของจิ้งจอก โอ๊ยปวดท้องคลอดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยท้องโตมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยดูท้องสิคะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว เบ่งคลอด โอ้ โอ้โอ้โอ้ได้ลูกแฝดหญิงน่ารักจังเลยโอ้ลูกแฝดลูกจ๋าแหวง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 
Play Park.
เย้มิกะแมวดำโตแล้ว เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าแล้วก็ใส่ชุดให้กับมิกะแมวดำกันเลยค่ะ ทาสีลิปนิดนึง ต่อไปก็ขนตานะคะ ขนตายาวเฟื้อยเลยนะคะ โอ้ ต่อไปนะคะมิกะต้องมีหูแมวด้วยค่ะ เอ แปลกจังเลย พ่อกับแม่เป็นจิ้งจอกนะคะ แต่ว่าลูกเป็นแมว <laughs> ซะอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็ตามด้วยปลอกคอนะคะ มีหูแมวก็มีปลอกคออีก ปลอกคอแมวเหมียวยังไงล่ะ ฮันนอ นี่ แล้วก็มาใส่เสื้อผ้าให้กับมิกะเลยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มิกะต้องเพิ่มหน้าอกไหมเนี่ย สักนิดนึง <laughs> ตายแล้ว หนูยังเด็กอยู่เลย ไม่ ตอนนี้เป็นวัยรุ่นแล้วไม่เด็กแล้วนะคะ โอเค นี่มิกะแมวดำใส่เสื้อสีดำนะคะ แล้วก็กางเกงค่ะ สีดำแบบนี้เลยค่ะ ฮันโน น่ารักสุดๆ ถุงน่อง ถุงน่อง เป็นถุงเท้าแล้วกันนะ เป็นแบบยาวนะคะ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ดีเอ่ย คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะมีพื้นข้างหน้านิดนึง เฮ้ย เซ็กซี่อะ เซ็กซี่จังเลยมิกะ อยากมีหนวดแมวแบบนี้ด้วยอะ <laughs> จะได้ดูออกว่าเป็นน้องเหมียวมิกะยังไงล่ะ เมียวเมียวน่ารักจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันเป็นฟันกระต่ายดีไหมคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับน้องมิกะแมวดำจ้า ต่อไปนะคะ มาดูฝาแฝดของมิกะแมวดำนะคะ เป็นมิกะแมวขาว ตามิกะแมวขาวเป็นตาสีชมพูนะคะ ตอนนี้น้องแบบหน้าสดมาก เดี๋ยวขอ ลิปสติกเป็นสีชมพูแบบนี้แล้วกันนะคะ เป็นชมพูขาวแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าขาวล้วนเนี่ยเดี๋ยวจะกลืนกับสีผมไปนะคะ แล้วก็ปลอกคอค่ะ ปลอกคอของน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนตาด้วยขนตา แล้วก็ปลอกคอ ปลอกคอน่าจะอยู่ที่สร้อยคอนะคะ นี่ปลอกคอ ปลอกคอมีแค่สีดำนะคะ ไม่มีแบบว่าเป็นสีอื่นเลย จริงๆน่าจะเป็นสีชมพูหรือสีขาวมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เสื้อสีขาวนะคะ แล้วก็กางเกงก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะคะ นอแล้วก็ไปที่ถุงน่องเลยค่ะ ก็ต้องเป็นสีขาวหรือว่าสีชมพูนะคะ เดี๋ยวดูสีขาวนิดนึง ขาวกับชมพู เป็นขาวดีกว่าเนาะ ก็จะออกขาวชมพูนะคะแบบนี้ อุ๊ย น่ารักอะ่ะ เป็นฝาแฝดที่น่ารักมากๆเลย มาดูทั้งตัวของมิกะแมวขาวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกม Tales Runner กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ลินจะมาเปิดกล่องสมบัติโบราณแห่งสนธยา 50 กล่อง ก็เมื่อกี้เปิดไปแล้ว 5 กล่องนะคะ แต่ไม่ได้กดอัดคลิป ตอนแรกนึกว่าอัดไปแล้วไง แล้วแบบเปิดมาได้เวสต้านะคะ สัตว์เลี้ยง โอ๊ย แบบกรี๊ดลั่นเลย แต่ไม่ได้อัดไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมากรี๊ดใหม่นะคะ ก็เราจะมาลุ้น 45 กล่องที่เหลือนะคะ อยากได้ปีกเวสต้ามากๆเลย แล้วก็อยากได้ทรงผมด้วยนะคะ แล้วก็อยากได้รองเท้าบูทด้วย แล้วก็อยากได้แบบปลอกแขนด้วยนะคะ สรุปว่าอยากได้ทุกอย่างเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ลินจะเกลือหรือเปล่านะคะ กับ50 กล่องที่เราจะเปิดกันนะคะ เปิดกันเลยดีกว่า มา ได้เหรียญกาลเวลามานะคะ โอ้ ได้เหรียญ โอเค เปิดอีก โอ้ก็จะมีของมากมายเลยนะ โอ้ได้ลูกอมคู่รักด้วย โอ้ เปิดค่ะ เปิด นอ ได้คูปองประจำเดือนได้ยาวิเศษนะคะ ก็จะมีไอเทมอื่นๆเนี่ยมากมายเลยนะคะ อุ้ยได้นมสารอาหาร เปิดต่อ ได้นมอีกแล้ว โอ้ยจะได้ปีกไหมเนี่ย คือเมื่อกี้อะเปิดเวสต้านะคะ ได้สัตว์เลี้ยงแบบ เปิดแค่แบบสองครั้งเองอะแล้วแบบได้เลยกรี๊ดลั่นบ้าน เฮ้ย เขาจะได้ปีกไหม โอ้ย ได้แสงส้มพบค่ำนะคะ เยอะเลยเนาะ เป็นไอเทมพิเศษนะคะ ตอนนี้เหลือ 33 กล่องแล้ว ได้ลูกอมคู่รักมาอีกแล้ว เปิดเปิด โอ้ย จะได้ปีกไหมเนี่ย คืออยากได้ปีกที่สุดแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> ได้แสงส้มอีกแล้ว ได้แสงส้มเยอะมากๆเลยนะคะ อ่ะ เปิดอีก อันนี้สงสัยแบบต้องเล่นกลแล้วแหละ เหลือ 27 แล้วอ่ะ เดี๋ยวขอเล่นกลนิดนึง โอ้ มันลึกเกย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 เกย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 เพียงตายแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ย ฮึบ อีกรอบหนึ่ง ปีกฉัน ปีกฉันอยู่ไหน แบบนี้ต้องเกลือแน่ๆเลย เดี๋ยวนะ ลองไปเปิดที่ฟาร์มดีไหมคะ ไปฟาร์มดีกว่า ไปฟาร์มของเราเนี่ยแหละ ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ว่างเปล่าโอ้ย สู่ความว่างๆอันไกลโพ้นอ้าวเงาเงา มาค่ะ 20 อันนะคะ ลองมาเปิดในฟาร์มดูเผื่อจะได้ของอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์นะคะ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้เหลือ15กล่องแล้วนะคะ13กล่องแล้ว เอ้ย คือตอนนี้ ได้ตั๋วลุ้นประจำเดือนมา18อันแน่ เปิดอีก ปีกเขาเอาไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย เหลือ10อันสุดท้ายแล้วนะคะ9อัน เอ้ย ไปไหนหมดเนี่ย7อันแล้ว โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ5อันสุดท้าย อันสุดท้าย โอ้ หมดแล้ว ไม่ได้ปีกนะคะ ได้มาแค่เวสต้าที่เป็นสัตว์เลี้ยง
ก็ได้ไอเทมพิเศษแสงส้มพบค่ำนะคะ ตั้ง 57 ชิ้นน่ะ ถือว่าเยอะมากๆเลย อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบพิเศษนะ วิธีใช้งานนะคะ ก็สามารถผสมเป็นเสื้อผ้าหรือสัตว์เลี้ยงเวสต้าผ่านนักผสมไอเทม เราก็สามารถแลก EXP ได้นะคะ ในหมวดผลผลิตด้านล่างของฟาร์ม อันนี้นะคะ หัวหน้าซุปเปอร์หัวหน้าห้องโห ใช้ได้ 41 วันเลยนะคะ แล้วก็ได้ยาวิเศษมา 10 อันด้วย แล้วก็ได้เพิ่ม EXP นะคะ บวก 200% เนาะ 74 อัน นี่ตัวลุ้นประจำเดือนค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันด้วยเนาะ ลูกอมคู่รักเนี่ยต้องแบบ <laughs> ใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ใช้ไม่ได้นะคะ ไม่มีคู่รัก เดี๋ยวพี่ลินต้องไปหาผู้ละ เดี๋ยวเรามาสุ่มจับของประจำเดือนกันนะคะ จะสุ่มจับทั้งหมด 5 ครั้งเลย โอ้โห โอเค สุ่มอีกครั้ง อยากได้มิกะ มิก้า มิกะ มิก้า สุ่มอีก เอ้ย จะหมดแล้ว เงาโอเค เดี๋ยวเราสุ่มจับแบบ1ครั้งนะคะ สุ่มอีก ว้าว โอเค ได้รองเท้ามาเยอะมากๆเลย กว่าจะได้มิกะ โอ้ยนาน เขาจะได้สีขาวก่อนใช่ไหมล่ะ น่ารัก ดูสิคะ มุ้งมิ้งคาวาอี้จังเลย นี่ค่ะ แสงสีส้มนะคะ ที่พี่ลินได้มาเนี่ย เราก็สามารถนำมาผสมไอเทมนะคะ เราก็จะได้ทรงผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราผสมไอเทมกันเลยชวบ โอเค กำลังผสม รอแป๊บนึงนะ ฮันโน่ได้ผมเวสต้ามาแล้วค่ะ อู้ มาใส่เลยนะคะ นอ เอ้ย น่ารัก โอ้ย ชอบจังเลยค่ะ ใส่เป็นเสื้อโจรสลัดฝึกหัดละกันของชิโฮะงอ รู้สึกว่าทรงผมเวสต้าอันนี้นะคะ จะเป็นแบบ ถาวรเลยเนาะ น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวไปดูผสมไอเทมแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแบบ แบบถาวรแน่เลย เพราะว่าอันนี้นะคะ เขาเขียนว่ามีระยะเวลาอ๋อใส่เอฟเฟกต์ อู้ น่ารัก ว้าว ฮันนอ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งกันในด่าน hardcore นะคะ training วิ่งข้ามรั้ว เป็นรั้วแบบไฟฟ้าช็อตด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ ถ้าโดนแล้วก็จะตายเลยนะคะ จบเกมนั่นเองนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจบเกมเลย ไปเริ่มดีกว่า ต้องลงอย่างสวยๆ
มีสายฟ้าเปรี้ยงๆด้วยเนาะ
ใช่ คือแบบถ้าเกิดเราชนแล้วเราก็จบเกมเลยใช่ไหม
ใช่ มันก็จะเป็นเทคนิคเดียวกับพวกแบบปลาหมึกไฟฟ้าหรือกิ้งก่าอะไรเงี้ย สีแดงนี่คืออันตราย
อ๋อ <chuckles> ฉันแพ้คนแรก
แต่ถ้าวิ่งแบบ30คนมันจะดีอย่างเจ๊ถ้าเกิดเราอยู่หลังๆใช่ไหม ก็คือคนหน้าๆมันชนไปหมดแล้วไง มันก็จะเรียบเลย
อ๋อ
บางทีก็ไม่ต้องรีบช้าๆไป
เออ
slow life
โอ๊ย มีคนแบบตายแล้วเยอะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ใครชนฉัน โอ้โห เดี๋ยวเบรก อ้าว เบรกไม่ทัน
อยู่ตรงเจ๊เลยอ่ะ
จริงเหรอ คือเจ๊จะเบรกใช่ไหม
เออนั่นไงตายอยู่ค่ะ
แต่เจ๊กดกลับแทนอะเดี๋ยวดูคนอื่นวิ่ง
เนี่ยทำเอาเนี่ยเหลืออีกคนเนี่ยถ้าเกิดคนนี้เห็นป่ะพอเหลือหนึ่งคนมันยังไม่ยอมจบเกมถ้าคนนี้คือแบบชนสีแดงคือจบเกมไม่มีใครชนะ
เนาะคนนี้วิ่งเก่ง อ๋อ ดูดีว่าเขาจะชน โอ๊ย ผ่านได้ไง
เก่งไง
โอ้โห
ดูชุดก็น่าจะรู้แล้วว่ามาเต็ม
ใช่ มาเต็มเลย มีปีกด้วย สวยเวอร์
ใช่ มังกรตัวน้อย
โอ้ยได้ไงวะเนี่ย โอ้โหอ่ะเอ้ย นึกว่าชนแล้วนะเมื่อกี้
เออหนูก็คิดว่างั้นน่ะ น่าจะเล่นหลายรอบแล้วอะไรงั้น
ใช่เล่นหลายรอบแล้ว พวกเราก็มาแบบรอบสองรอบเนี่ย โห ชนะคนเดียวด้วยนะ
จีกิฟนี่เห็นไหมคนชื่อกิฟเก่งทุกคนค่ะโอ้
จ้า หมายถึงกิบปุริเหรอ อ๋อ มาโจชูก้ากิฟ
เดี๋ยว ไลน์นะกดเลย
ไป
ไปอีกรอบ
น้องมิกคะ
โหถ้าวิ่งกัน 30 คนมัน
น้องมิกไม่พูดเลยเหรอคะ น้องมิก
อ้าว มีบทได้พูดด้วยเหรอ
อ๋อ มีบทด้วยนะคะ น้องมิกก็เป็นผู้ของน้องมาโจนะคะ
เดี๋ยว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 
คือตอนแรกอะว่าจะมาวิ่งกับคู่รักไง แล้วแบบ เออ เจไม่มีคู่รัก
แฉะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย นึกว่าไอ้นี่แล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย
เอ้าตายโง่อีกแล้ว
เออ ตายโง่ๆเหมือนกันอะ
โอ้จบละชีวิต เบลล่านี่ก็คือแบบนำตลอดเลยนะแต่ว่าไปเสียหลักตอนปลายทาง แต่อันนี้แบบไม่ถ้าแบบไม่ชำนาญด่านนี่คือแบบจบอะ
ยากมาก
<laughs> เห็นศพเจ๊เลยเมื่อกี้
อืมเรียบร้อยหนึ่ง EA เหลืออีกคนค่ะโหคนเดิมนะคะเจ้าเก่า
โหย คนนี้เก่งเวอร์อะเอ้ย
โอ๊ยตาย
เหมือนชนปะเมื่อกี้
อืมก็แปลกๆอยู่อะ
เออนั่นสิ
ไม่บางจังหวะมันสามารถเหยียบข้างบนได้
อ๋อแบบเหยียบไอเนี้ยแบบเหมือนแบบเราเล่นมาริโออะเหยียบหัวอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เป็นบางจังหวะนะ
เฮ้ยแปลว่าเขาต้องเก่งขั้นสุดยอดเลยนะเว้ย
คือเดี๋ยวมีเด็กมาเม้นพี่กากจังเลยอะพี่กากจังนะ มามามาเล่นกันต่อเลย
เทียบกับสนามวิ่งข้ามรั้วที่มีอยู่เดิมไม่ได้หรอกนะหากชนกับรั้วกระแสไฟฟ้าสีแดงเข้าแล้วก็ game over ทันที
Game over ทันที
นะ
<laughs> ลงลงลงอย่างสวย เจ๊จะวิ่งคนสุดท้ายแล้ว โอ้ย วิ่งคนแรกแบบอันตรายเวอร์ ถ้าเราแบบวิ่งแบบช้าๆได้ใช่ไหมอะ
เกือบ ได้แต่ว่าเออ
มันจำกัดเวลา
ทำไม เออนั่นไง
ขวาบน
โอ้ย อ๋อ โดนไอ้นี่
เกือบอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไม่ได้คุยเรื่องนี้กันไว้
ทำไมเกิดอะไรขึ้น อ้าว โห ตรงนี้ยากอ่ะ
เออ
โหย
เป็นคำอุทานบางทีผมก็อุทานว่าเอ้ยผมยังไม่ได้เกณฑ์อาหาร อ้าวตายง่ายอีกไอ้บ้า
เฮ้ย ตอนนี้เหลือผู้หญิงคนนี้เว้ย สีฟ้า ชุดสวยมากคอสตูม
ใช่โอ้ ดูแท่นเหยียบสิคะสุดยอด
โอ้อลังการงานสร้างล้านแปด โอ้โห ที่สี่
ที่สองอ่ะ
โอ้น้องมิกนะคะ น้องมิกที่สาม มากดเลยกดเลย
ทำไมแหวนเราไม่เป็นเหมือนเขามั่งอะ นี่นี่นี่มีปีกคู่รักด้วยนี่นี่นี่เยอะเยอะเยอะ
ด่านจิ๊กซอว์ก็ถ้าเกิดว่าเราตกก็คือ game over เลยใช่ไหม
ใช่มันจะ speed ใช่เราต้องกัดแรงกระโดดให้ถูกต้อง <laughs> หนูตกมาแล้วยังไม่ผ่านแล้วจริงไหม
ตาย <laughs> เจ๊ก็แบบเพิ่งเล่นอ่ะ <laughs> ด่านเนี้ย
ก็สู้ๆค่ะ เล่นครั้งแรกหนูตกตายด่านตรงแถวเดิมๆอ่ะ
ซื่อๆคงจะต้องเล่น100 ครั้ง
น่าเห็นไหม สังเกตดี
โอ๊ยใครชนโอ๊ย
ๆระวังระวังระวังด่านนี้ถ้าเกิดใครชนนี่คือจบอ่ะ
คือชนตั้งแต่ออกตัวเลยแล้ว ก็ตายเลยอ่ะ มาดูน้องฮารุนะคะนอ
เออ
วิ่งแบบ
เอ้ย
ชิลๆคนเดียว เฮ้ยชิลเวอร์ ตายเหรอ
ตายอ่ะ <laughs> ไม่จบด่านแล้วดิอ่ะเรียบร้อยหนึ่ง
เอ้ยเหลือ 2 คนที่เขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่าเนี่ย2
ยัง
คนนี้ชื่อคล้ายๆกันเลย
ไม่แน่ใจนะ
ใช่แหละเขามาด้วยกันนี่วิ่งแบบคู่รักไงตอนนี้
ไม่แน่
วิ่งกัน2 คนนะดูดิมุ้งมิ้งเวอร์
จริงปะ
เออนั่นน่ะลองดูเอาตกไปแล้ว
อ่ะล่วง อีกคนนึงถ้าตายตอนจบนี่ ไม่สวยนะฮะ
<laughs> โนชนะไม่รู้ว่าเป็นคู่รักหรือว่าเพื่อนกัน <laughs> ลองดูชื่อ
ใช่ดูข้อมูลแล้วตรงที่มันจะเป็นหนังสือใช่ไหมไอ้ขึ้นสัญลักษณ์ที่มันเหมือนแบบรักกันทั้งหมดอะไรเงี้ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์แผนผังครอบครัว เขาไม่ใช่คู่รักกันฮะแค่ชื่อคล้ายกัน
ใช่
น่าจะเพื่อนกัน
ชื่อคล้ายกัน นี่เขาแต่งงานกับอีกคนนึงชาร์กชาโดเอ้ยผู้หญิงผู้หญิงแต่งงานกันเหรอ
ไม่ไม่แค่ตัวละคร
อ๋อให้ตัวละครที่เลือกเป็นผู้หญิง ฮานอมาค่ะเล่นต่อเลย ครั้งนี้ใครอย่าชนฉันนะ
เจ๊กดแซดตั้งแต่อยู่ข้างบนเลยก็ได้จะได้ไปหลังๆจะได้ไม่โดนชนไงพอดีแรงเขาแบบแรงกันแบบโหแบบน่าจะ10
<laughs>
อัพอะ
แรงเวอร์ใช่ไหมใช่เมื่อกี้แบบ
แรงมาก
speed ลงไปแล้วโดนชนเลยอะ ให้กดเส้นเลยเหรอ
พยายามห่างๆ ห่างๆไว้ห่างๆไว้
โอเคลงแบบเบาๆ
เบาๆช้าๆกะจังหวะให้ถูกนะจ๊ะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม <laughs> พี่พี่ลินตกตายที่เดียวกันเราที่เราตายบ่อย
<laughs> ไหนไปดูมามันโตชูก้ากิฟ
ๆยัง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 เอาตาย
<laughs>
ไม่น่ากดสองเด้งเลย เออคนชื่ออะไรน่ะ อ๋อเรียบร้อยแล้วอ่านชื่ออ่านไม่ออก
สมโจย สมโจย
<laughs> สมโจร
<laughs> สมโจยก็ตาย เฮ้ยเหลือน้องเนโกะฮารุอีกแล้วอ่ะ
อืม
คนเดียวด้วยนะอ้าว
เรียบร้อยล่วง
ตก
จบค่ะไม่มีใครชนะว้า
แต่นี้ไม่มีใครชนะ เส้นชัยว่างเปล่า ตำแหน่งว่างเปล่า
All fail จะไม่มีการได้รับรางวัลอะไรทั้งสิ้น
อด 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 โห พี่ลินที่7 <laughs> ดูคนท้ายกูสวยนะ เออ สวย ที่8สวยเวอร์
จ้า
<laughs> เอาไหม เล่นอีก แบบนี้แหละ
ชอบอะสิ
ชอบ เอ้ย ต้องรับไอ้นี่ด้วยทางขวาใช่ไหม
อันนั้นเป็นตั๋วสุ่มรางวัลนะเนอะประจำเดือนประจำวันประจำอะไรก็ได้
มีอีกค่ะ พี่ลินจะมีพวงกุญแจอีกไหมคะ <laughs> มีน้องมาซื้อพวงกุญแจใน Tales Runner
มีค่ะมี
<laughs> เหลือลายนางฟ้านะคะ แต่ลายน้องหมาเนี่ยหมดก่อนเลย <laughs> อะไร มาขายพวงกุญแจเฉยเลย อิดแฟนตัวเอง มีการอิดแฟนตัวเองด้วยนะ
พี่บิ๊กนี่แบบหาย
มีพี่เขาเป็นเพื่อนได้ไงแวะ คนไหนเข้ามาถึงฉันหรือเปล่า อ๋อ ปึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันโดนชน โอ๊ยโอ๊ย
บอกแล้วอยู่หลังๆไว้เจ๊กดแซดตั้งแต่อยู่ข้างบนนะจะไม่ได้ไม่โดนชน
<laughs> เมื่อกี้ตายตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ยาก
ยากบอกแล้ว
ไปดูสมโจยนะครับ ตอนนี้สมโจยวิ่งไปเป็นอันดับที่1เลย โอ้โห วิ่งไปก็มีสายฟ้าฟาดลงมา จะมีใครแซงสมโจยได้หรือเปล่า เราก็ต้องดูเทคนิคที่เขาวิ่งอะเนาะ แล้วก็เรียนแบบ เอ้า นึกว่าตกแล้วนะเมื่อกี้ ตอนนี้ฮารุกำลังวิ่ง ระยะประชิดกันเลย
ไอ้บ้าฉันก็นึกว่าตรงนี้มันไม่เด้ง
ตายแล้วเหรอ
เออหนูก็นึกว่ามันไม่เด้งก็เลยเหยียบไปมันกลายเป็นว่ามันเด้งลงหนูก็เลยกระโดดไม่ได้
ตอนนี้มีผู้ชนะ3คนที่วิ่งเข้าเส้นชัย โอ้โห
บัง
สมจ่อยมาได้ไงเนี่ย
ผมจ่อยเป็นหงอคงเนาะ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยมิกกี้ที่หนึ่งเนี่ยฮะ คนเก่งออกใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโกงปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๊เขาเคยเล่นมาก่อนเจ๊ไม่รู้เหรอนั่นแหละของจริง
นั่นไง <laughs> เราซุ่มเราซุ่มเอ๊ะกา
ไอ้เหี้ยเฟลอ่ะ
ไม่มีใคร
ได้คู่มือจุดสองท้องเฉย
ที่หนึ่งเลย
เฮ้ยฟาร์มอันนี้เป็นฟาร์มส่วนตัวหรือว่าเป็นฟาร์มกิวอะ
อ่ะฮะ ความส่วนตัวฮะ
เฮ้ยทำไมแต่งสวยจังเลย มาเจอเดี๋ยวให้ไอดีเอาไปแต่งให้หน่อย
เมื่อก่อนผมเก็บ TR ไว้แล้วก็เติม cash อยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อ เจ๊ก็มีของนะมีคนส่งให้
หมดไปหลายพัน
แต่ว่ายังไม่ได้จัดฟาร์มเลย
แต่งให้
โอ๊ยตาย
แต่เจ๊
มา
ไงขี่สัตว์อะลองขี่สักตัวที่ตัวใหญ่ๆอะ
ไหนไหนตัวไหน ตัวนี้เหรอ ขี่ไงอะ
เป็นวัวมาคลิกขวาแล้วมันจะให้ย้ายสัตว์เลี้ยงอะได้ปะ
มีแต่ดูข้อมูลอะนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยากขี่อะโอ๊ยตายตก มิกะ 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 ฮันโนฟาร์มหิมะ เฮ้ย มิกสไลเดอร์งั้นไงอะ
ไหลเข้ามาเนี่ย
โอ้
ขึ้นมาข้างบน
ชอบอันนี้
อุ้ยไหลไหล
เจ๊จะเป็นเจ้าหญิงเอลซ้อย
เอลซ่า
<laughs> หมาเอลซ้อย <laughs> เป็นเจ้าหญิงเอลเป็นเอลซ่า
อ่ะเนี่ยอันเนี้ยพอทำพิธีเสร็จเนี่ยมันอันนี้จะเป็นของขวัญคู่รักอะไรอย่างงี้เอาไว้ซื้อแต่งฟาร์มได้
เฮ้ยชอบฟาร์มมากอะเฮ้ยฉันอยากอยู่ฟาร์มนี้อะทำไงให้ได้อยู่ฟาร์มเนี้ย
จริงจัง
ได้ไหมขอเข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เข้าอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็แต่งตกแต่งไว้เล่นๆมานั่งคุยกับเพื่อนแบบถ่ายวิดีโอทำหนังได้
เฮ้ยชอบอะ
เอ้ยเจ๊ผมได้ด่าน
ไหนสระน้ำอยู่ตรงไหนโอ้ยมีแสงเหนือด้วยสวยเวอร์โอ
ใช่
้
เจ๊ผมได้ด่านใหม่ละ
ด้านไหนด้านไหนเฮ้ยทำไมแบบสวยมากอะ
เพิ่งซื้อ จริงปะ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนกัน
มีแต่ดูข้อมูลมันคืองูสลิม
งูสลิมคืออะไร
<laughs> ไม่รู้อ่านชื่อไง
อันนี้รูปแบบ อันนี้รูปแบบด่านใหม่
เฮ้ยซื้อเมื่อกี้เหรอ
อืมยังไม่แต่งเลย
เดี๋ยวต้องรอแต่งแล้วมาแวะชม
โอ้เจ๊ข้างล่างโคตรดำอ่ะ
สวยอ่ะเดี๋ยวรอแต่ง
ใช่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด่านคู่รักนะฮะ
ไปดูด่านคู่รักกันค่ะ
ไม่ใช่ด่านคู่รักเขาเรียกว่าอะไรอะฟาร์มคู่รักพอแต่งงานเราจะได้ฟาร์มเป็นวงกลมหัวใจอย่างนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ ซูมออกแป๊บ แล้วทำไมเธอไม่มีของคู่รักเลยอ่ะ
ไม่ได้แต่งอ่ะ
เอ้านึกว่ามีคู่ก็ไหนบอกมีคู่แล้ว
ไม่มีแต่ผมไม่ได้แต่งไง
อ๋อยังไม่ได้แต่งแค่คู่เฉยๆไปด่านอื่นอีก
แบบเนี้ย ใช่ ไป
เฮ้ย
ครูคะ สอนหนังสือหนูหน่อย
ไหนไหนไหน
นี่ไง นี่เป็นโต๊ะไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ มีกระดานดำด้วยอ่ะ <laughs> ครูคะ1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับ11
<laughs> อีบ้า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรานะคะแบบว่าเป็นตราทำภารกิจเนาะ
ไหนอันไหนอันนี้เห
เนี่ย
เจ๊ปอก
รอ
ไหนที่มันเด้งๆเนี่ย
โอ้ย
อย่างเช่นอันอาตาหมีอันนี้ก็คือเราต้องผ่าน ภารกิจ Doctor Hell ให้ครบ7ด่านเนาะก็ยากมากเลยอันเนี้ย
โอ้ยนี่มันเซียน
ก็
Tales Runner ตัวจริงนี่หว่า
มันที่จริงมันมีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ด่านเตะบอลแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะเอาออกหรือ
แล้วด่านไอ้นี่อ่ะด่านที่มันให้สัตว์วิ่งแข่งกันได้อ่ะที่มีสนามอ่ะ
อ๋อ
มีแน่นอนฮะ
อุ้ยสายเปย์ตัวจริง
นอ เจมีสัตว์เจมีสัตว์
ตืด
ดูน้องเสือแข่ง
แล้วอันนี้ก็คือให้กดไอ้นี่มันจะได้เพิ่มความเร็วอึ๊บอึ๊บ ก็น่าจะหมดเท่านี้แล้วล่ะที่เหลือผมยังไม่ได้แต่ง
อ๋อเฮ้ย สายดูดสายดูด
ใจเย็น
สายดูดสายดูด ยูบาจะไม่มีวันแพ้ทรายจากเรื่องอะไร วันพีซไง
ไม่ดู
อ๋อก็ตอนที่ตาแก่ผอมกระหล่องใช่ไหม
อ๋อเหรอ เดี๋ยวเจ๊ตอนที่เท่าไหร่ดีกว่า
ตอนที่อาราบัสต้าไง
กลางคืนเนาะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> แกกระโดดเข้ากล้องเหรอ <laughs> ได้ออกกล้องทุกคนนะคะไม่ต้องห่วง จุ๊บจุ๊บมาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิลินเดเล่จัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่ The Sims ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์